ครับวันนี้ก็จะมาตัดต้นเชอรี่นะครับผม ล้มล้มวันนั้นว่าจะตัดเลยไม่ได้ตัดนะครับผมเพราะว่า เขาแข็งครับผม เลื่อยเอาไม่ลงนะฮะ นี้เดี๋ยว ลองเอาเครื่องนะครับผมตัดหญ้า กับใบวงเดือนนะครับตัดดูนะครับผมมันจะได้ไหม เขาแข็งคล้ายๆกับมะขามฮะ เลื่อยตัดไม่ได้เลย <laughs> เหนียว เนี่ยรอยตัดไปครับ เหนียว ล้ม กำลังออกลูกดีๆอยู่แล้ว นะครับตัดให้เขาแตกใหม่ โดนลมครับลมแรง อยู่ อยู่ด้านข้างนี้พอดีครับลม พัดมาทีหนึ่ง เอาไม่อยู่แล้วครับ ใบเขาหนาด้วยครับผม ใบเขาโต้ลม ต้านลม ครับวันนี้ก็จะมา ตัดหญ้าก่อนนะครับตรงนี้เสร็จแล้วก็ จะไล่ถากนะครับผม ตรงแถบฝั่งข้างบ้านนะครับผมดินกำลังนิ่มๆครับกำลังถาก ง่ายอยู่ครับผม ก็ไม่เข้า ครับอันนี้ก็ใช้ใบวงเดือนนะครับตัด ต้นไม้ ตัดเข้า โอเคครับอันนี้เดี๋ยว เคลียร์กิ่งออกไปก่อน โอ้ย
ลองหัวนะ
หนามาก โอ้โหเลื่อยกดไม่ลง โดนหนีบ มีดบอก ครับอันนี้ก็ จับเขา ตั้งให้ตรงแล้วครับเนี่ย แล้วก็หนุนหน่อย ต้องเอาเสาปูนนี่ แรงนะ ได้อยู่แค่นี้ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะ สวัสดีครับสวัสดียามเย็นนะครับผม อันนี้ก็ ตัดแต่งนะครับพวกใบกล้วยนะครับผมแล้วก็ต้น ชงโคนะครับผมตัดแต่งกิ่งเขาออกนะ จะได้ ถ่ายน้ำหนัก จะได้ไม่ ล้มนะครับผมจะได้ถ่ายน้ำหนักให้เขาเบาเบาหน่อยนะ <laughs> กิ่งนั้นตัดออกไปก็ กิ่งใหญ่อยู่ฮะ จะได้ไม่หนักมากต้นจะได้ไม่ล้ม ไม่เอ็นนะครับผม อันนี้ก็บริเวณ บ่อดินนะครับผม บริเวณบ่อดินนะครับ โอ้ปลาฮุบ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับก็สับๆซอยไว้นะครับผมเพื่อ บำบัดน้ำนะครับไม่ให้น้ำเสียให้น้ำใสนะครับสำหรับต้นกล้วยนะครับ ลงไปเลยครับตัดแล้วครับ นี่ก็ บริเวณ <coughs> หน้าบ้านเทพครับผม นี่ก็ตัดมะพร้าวไปกินครับพอดีแก่แล้วครับ กินไปสามสี่ลูก <laughs> เหลือ เหลือประมาณห้าหกลูกครับผม นี่ก็ตัดหญ้าไว้ก่อนครับบริเวณ ด้านฝั่ง ทางลงรถนี่ครับผม ตัดหญ้าก่อนครับเดี๋ยว มาถากเก็บอีกทีครับผม ตัดหญ้าไว้ก่อน บรรยากาศยามเย็นครับลมเย็นๆนะครับผมวันนี้ก็ ฝนไม่ตกครับผมวันนี้ฮะ นี่ก็เก็บกวาดนะครับผมใบตะขบนะ กวาดลงด้านข้างครับสักพัก เขาก็จะเป็นดินนะ ร่วนดีครับผม แล้วก็เอาไปปลูกต้นไม้ไปใส่ต้นไม้นี่ งามดีฮะ สำหรับใบตะขบครับเป็นปุ๋ยชั้นดีเหมือนกันครับผม นี่ก็ถอนหญ้าไว้ก่อนครับ เตรียมปลูกพริกนะครับสำหรับในรองนะครับผม อันนี้ก็เสร็จ แล้วนะครับสำหรับ ตัด กิ่งด้วยเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดกิ่งต้น เชอรี่นะครับ กิ่งเหนียวเหมือนกันครับ ใช้เลื่อยใหญ่ เลื่อยมือตัดเอา <laughs> ไม่เข้าครับผม ก็เลยใช้เป็นตัวเครื่องตัดหญ้านะครับผม ใบใส่ใบวงเดือนนะครับ ตัดง่ายกว่าเร็วกว่า แล้วก็อันนี้ก็เคลียร์ใบกล้วยนะครับ ด้านหลังบ้านนะครับ ได้โล่งๆหน่อยครับผม เคลียร์ตัดใบกล้วย ก็ออกลูกออกเครืออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับใบกล้วยนะครับผม สำหรับต้นกล้วยนะครับออกเครืออยู่เรื่อยๆ อันนี้ก็ตัดต้นครับ ไม่ให้เขาต้น ไม่ให้กอหนึ่งนะครับ เกิน สี่ต้นนะครับ เต็มที่สี่ต้นครับผม มีอยู่กอเดียวสี่ต้น นอกนั้น สาม สองครับ ไม่ให้เกินนี้ครับ จะได้เครือใหญ่ๆนะ นี่ก็เป็น บรรยากาศบริเวณหลังบ้านนะครับผม นี่ก็ ต้นลำไยครับโอ้สูงชะลูดไปนู่นแล้วครับ งามมากครับผมลำไยต้นนี้ครับ แต่ยังไม่ออกลูกนะครับ เขาบอกว่าต้องใส่สารนะครับลำไยถึงจะออกลูก ถ้าไม่ใส่สาร จะไม่ออกครับผม งั้นเองไม่ออกสักที <laughs> เขาจะไม่ค่อยเหมือนพวกชมพู่ พวกผลไม้มะม่วงอย่างอื่นครับ ใส่สารใส่อะไรด้วย ก็ ร่มร่มเย็นอยู่ครับสำหรับตรง หลังบ้านเนี่ยครับผมกลางวันมานั่งแถวต้นกล้วยนี่เย็นดีครับผม อืมช่วยได้เยอะครับ สำหรับต้นกล้วยนะครับลดความร้อนช่วยได้เยอะ ลดความร้อนในตัวบ้านนะครับ โอเคครับ